สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับมองเรือนไทยมาฝากครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงไทยครับ หางแมวครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางเมตร ถือว่าใหญ่นะครับ หน้ากว้างนี่ แปดเมตรครับ จากมุมนี้ไปมุมนู้นนะฮะ หน้าบ้านทั้งหลังบ้านนี่แปดเมตรนะฮะ ส่วนลึกนี่ หกเมตรครับ หกเมตรสี่สิบนี่ลึกหนึ่งหกเมตรสี่สิบนะฮะ ก็แบ่งเป็นระเบียงสองเมตรแปดสิบ แล้วก็แบ่งเป็นห้องนอนสามเมตรหกสิบ แต่ว่า พูดถึงความลึกนะฮะ นี่เสากลมครับเสากลมเป็นเสาต้นเดียวนะฮะเสาต้นเดียว นี่ฮะ ฝาบ้านนี้เป็นไม้สักนะครับเป็นไม้สัก พึงที่ปิดก็เป็นพึงไม้สักครับ ไม้สักด้วยก็มีบางส่วนอย่างพวก ไม้มะค่าอะไรพวกนี้มีมีนะครับชายคายื่นมาประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ วันนี้หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับเสานี้หน้าเจ็ดนะฮะเสาหน้าเจ็ด นี่เสาหน้าเจ็ดนะครับหลังนี้สวยนะครับท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็โทรมาเลยครับร้านของสตังค้าไม้ครับอยู่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัด อ่าอ่างทอง นี่ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม นี่นี่ดีฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนะครับมีทั้งหมดสองห้องนะครับสองห้องหนึ่งห้องรับแขกและสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้อย่างที่ผมบอกครับแปดเมตรนะฮะแปดเมตรครับ นะครับนี่ระเบียงนะครับระเบียง ก็แปดเมตรนี้แบ่งเป็นระเบียง ห้า ห้าเมตรนะครับห้าเมตร ประมาณห้าเมตรหรือสี่เมตรครึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าอ่าประมาณห้าเมตรนะครับนี่ระเบียงนี้ครับห้าเมตรนะครับ แล้วก็ ฝ้าเพดานเนี่ยตีไว้บนแปนะครับตามสูตรของบ้านน็อกดาวน์ ขอโทษทีตามสูตรของบ้านทรงไทยนะครับนี่โชว์และสวยงามนะฮะ แล้วนี่คือห้องนอนห้องสามคูณ อ่าสองเมตร แปดสิบนะครับอ่าสามเมตรคูณสามเอ่อสองเมตรแปดสิบนี่ฮะนี่ห้องนอนนะฮะอาจจะมุมมืดนิดหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมฝั่งนี้นะครับ นี่คือห้องรับแขกนะครับอ่ากระดาษสามเมตรนะครับสามเมตรหกสิบนะครับคูณประมาณ อ่าเกือบ อ่าสองเมตรห้าประมาณนั้นนะครับฝ้าเพดานตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย นะครับนี่คือห้องนอนใหญ่นะครับนี่ห้องนอนใหญ่ นะครับนี่ห้องนอนใหญ่นะครับสามเมตรหกสิบนะครับสามเมตรหกสิบคูณ ประมาณห้าเมตรได้นะฮะ ห้าเมตร ห้าเมตรห้าสิบประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเสาเนี่ยเห็นเลยฝ้าเพดานก็ตีแบบแนว ท้องเรือนะฮะ ขายเร่งด่วนครับใครสนใจนะเดี๋ยวมาต่อรองกันดูนะครับราคาดูใต้คลิปโทรมาเลยเลยลดได้อีกครับ ร้านของสตังค์นะฮะกล้องผมมาจาก ก้มๆนะครับเพราะว่าขากล้องมันยาวครับ อย่าลืมกดติดตามให้หลวงกิจ Channel ด้วยนะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ